แปลไทยโดยเพจ fina มังงะสบายๆ ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ แล้วทำไมต้องทำหน้าแดงแบบนั้นด้วยล่ะ นี่คือฉัน <laughs> ฮะ ก็เธอขอฉันช่วยเองนะ ไม่ต้องลำบากมาตรวจงานถึงที่นี่เลยนี่ แต่เดี๋ยวนะเฉิงซี่ ตอนนั้นนายยังดูถูกบริษัทเล็กๆของฉันอยู่เลยไม่ใช่หรอ และทำไมตอนนี้นายตกลงล่ะ เพราะว่า จะเห็นคุณค่าในตัวเธอยังไงล่ะ ฮะเฉิงจี้ เอาจุ๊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 อู้อู้อู้ฮะ บอกมาดีกว่า เธอมาหาฉันทำไม ฉันคิดว่าเธอไปเที่ยวกับเลขาหนุ่มหล่อนั่นซะอีก แหม นี่นายไม่พอใจอะไรเหรอจ๊ะ <laughs> อารมณ์ดีจังเลยนะ เหลียงยวน ฝึบ เอ๊ะ มีแค่โปรเจกต์เองเหรอ ที่ทำให้เธอมีความสุขนะ แน่นอนว่าไม่ใช่อยู่แล้ว ความสุขของฉันก็คือการที่ฉันได้เป็นภรรยาในอนาคตของนายต่างหากล่ะ ทำไมเธอพูดแบบนั้น ฉันเห็นด้วยนะ เอ๊ะ ยังไงผู้หญิงตรงหน้าฉันก็คือคู่ชีวิตของฉันอยู่แล้ว เฉิงชี่ แต่มู่ซินบอกว่าย่าของเขาซื้อกำไลหยกราคาแพงให้กู้ซีซี่ นั่นหมายความว่าเธอต้องการให้กู้ซีซี่เป็นสะใภ้ของตระกูลนะ รูปลักษณ์ฐานะ <laughs> ความร่ำรวย มีทั้งความสวยเงินและอำนาจ กู้ซีซี่เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดในการแต่งงานกับเขา เอาเลย เอาเลย <laughs> เราไม่มีอะไรนอกจากหนี้ก้อนโตพวกเบ เราจะไปเทียบกับเธอได้ยังไง แต่ยังไงก็เถอะนะ ฉันจะไม่ยอมยกคนดีๆแบบนี้ให้ใครทั้งนั้น เฉิงชี่ฉัน คุณเฉิง คุณกู้กับคุณหนูกู้อยู่ที่นี่แล้วครับ เชิญพวกเขาเข้ามา เอ๊ะ เดี๋ยวสิ ฉันนั่งอยู่ตรงนี้นะ เฉิง พวกเราไม่ได้บอกก่อนว่าจะมาที่นี่มารบกวนนายหรือเปล่า เอ๊ะ <coughs> พ่อของฉันนะเขายืนการจะมาด้วยให้ได้นะ ไม่เป็นไรหรอก ลุงกู้เชิญนั่งก่อนครับ วันนี้อะไรพาพวกคุณมาหาผมถึงที่นี่ล่ะครับ อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่ว่างๆเลยอยากมาเยี่ยมสักหน่อยนะ ยังไงก็เถอะ แต่ล่าสุดฉันเจอย่าของเธอ ก็เลยฝากซีซี่มาฝึกงานที่เฉิงกรุ๊ปไปแล้ว เธอว่ายังไงบ้างล่ะ เฉิงจี้ดูเงียบๆ ถามก็ไม่ค่อยตอบ หรือเป็นเพราะเขาไม่ชอบซีซี่ของเราหรือเปล่านะ เอาเถอะ มีคนอีกมากมายที่ต้องการดองกับตระกูลคู่ของเรา ต่อให้ไม่มีเฉิงกรุ๊ปก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่ใช่เพราะจีจี้ที่ชอบเจิงจี้เหลือเกินเราก็คงไม่ต้องแบกหน้ามาทนกับท่าทีเย็นชาของเขาหรอก รักเลยรักเลย อ๋อลุงกู้มาเพราะเรื่องนี้นี่เอง คุณย่าของผมก็พูดเรื่องนั้นเหมือนกันแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ใส่ใจอะไรมากครับ ตอนนี้บริษัทของเราไม่ได้ขาดคนถ้าอยู่ๆผมแต่งตั้งซีซี่เข้ามาผมกลัวว่า เอ๊ะ เฉิงนายเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันไม่เป็นอะไร <laughs> เราเรียกกูซีซี่ด้วยชื่อเล่นนี่จะโกรธเพราะมันดูสนิทเกินไปหรอ ผู้หญิงอะไรขี้หึงชะมัด แต่ก็น่ารักดีจัง เจิงซี่เธอเป็นเจ้าของบริษัทนะต้องให้เธอแต่งตั้งกู้ซีซี่เป็นรองประธานใครจะกล้ามีปัญหาล่ะใช่ไหม ลุงกู้ผมคิดว่าแนวคิดของพวกเราจะไม่ตรงกันนะครับ ในสายตาของผมธุรกิจก็คือธุรกิจเพื่อนก็คือเพื่อนผลประโยชน์ของบริษัทถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด <laughs> งั้นเหรอ อ้ายเพลงนี่เจ้าเจิงจี้ไม่รู้จักเรื่องความเหมาะสมหรือไงวะ จริงๆแล้วนะ เมื่อพิจารณาสาขาที่ซีซี่เรียน เจิงซี่นายเป็นอะไรหรือเปล่า เมื่อพิจารณาสาขาที่เธอเรียนมาบริษัทกู้น่าจะเหมาะกับการพัฒนาของเธอมากกว่านะ ทำไมวันนี้ถึงที่พูดตรงจังล่ะฉันเสียใจนะ ปัง เจิงจี้เธอมีข้ออ้างเยอะเหลือเกินนะนี่เธอตั้งใจจะมั่นกับซีจี้จริงหรือเปล่า อย่างที่เธอรู้นะฉันให้ซีจี้เข้ามาที่เจิงกรุ๊ปก็เพื่อให้พวกเธอพัฒนาความสัมพันธ์กัน พ่อคะ เอาละ จริงๆแล้วผมน่ะ นายกล้าดียังไงเรียกเธอว่าจีจี้นะ ท้าทายฉันเหรอจีจี้จีจี้จีจี้ นายทนเก่งนักใช่ไหม <laughs> ฉันจะรอดูว่านายจะทนได้นานแค่ไหนคอยดูสิ อย่าคิดว่าฉันจะอ้อนวอนให้เธอแต่งงานกับซีซี่ของฉันนะ เราจบกันแค่นี้แหละพอกันทีตึง นั่นเสียงอะไร อ๋อไม่มีอะไรครับ นายทำแบบนี้ได้ยังไงเอาเท้ามาเตะฉันได้ยังไง ฉันต้องทำอะไรสักอย่างนายคงไม่รู้สินะว่าเสี่ยวเหลียงยวนน่ะแน่แค่ไหน <laughs> เครื่องขัดเช้าแบบต่อเนื่องไร้ขีดจำกัดฟิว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  เรื่องธุรกิจเป็นนั้นยกเลิกหากตระกูลจึงไม่สนใจจะร่วมมือกับตระกูลคู่ของเรางั้นก็รอล่มจมได้เลย <laughs> ได้ยินที่ฉันพูดไหม คือว่าผม โอเคฉันเข้าใจแล้วตาตีของเธอมันฟ้องรอดูกันต่อไปเถอะสีสีไปกันได้แล้ว พ่อคะ เฉิงวันนี้พ่อของฉันอารมณ์ไม่ดีอย่าไปกดเขาเลยนะ ฟุบ ทำไมสองคนนั้นรีบไปจังเลยฉันกำลังรอดูอยู่ว่านายจะทนได้อีกนานแค่ไหน <laughs> เธอกล้าพูดแบบนั้นได้ยังไง เจ๊ทำให้เธอลงจากโต๊ะนี้ไม่ได้เลยคือดูสิ แต่จ้า <laughs> จัดมาเลยสิ ถ้าเตือนดื้อแบบนี้อย่าว่าฉันไม่เตือนนะ อ๋อแล้วจริงเหรอจ้า <laughs> ชึบ เธอทำอะไรเนี่ย <laughs> เสี่ยวเลียงยวนกลับมานี่นะแหว่ วายโปเลยทำไม่อายก็ตามจับฉันสิ <laughs> ลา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 เฮ้ย แฟนใครวะเนี่ย แสบขึ้นทุกวันแล้วนะ พ่อคะวันนี้สงสัยเฉิงเขาอารมณ์ไม่ดีก็ได้ ปกติแล้วเขาไม่ได้เป็นแบบนี้พ่อคะ เธอมาแล้ว เธอใครคะ เป็นไปตามคาด พ่อคะ ฉันก็แปลกใจอยู่ว่าทำไมท่าทางของเจิงที่ดูแปลกๆที่แต่ก็เมียจิ้งจอกนั่นอยู่ใต้โต๊ะของเขา ผู้หญิงอะไรหน้าไม่อาย เธอมาทำเรื่องหน้าขยะแขยงต่อหน้าฉันได้ยังไง ถึงที่เป็นคนดีก็ต้องถูกไอ้จิ้งจอกนั้นยั่วยวนอยู่แน่ พ่อคะพ่อพูดถึงใครคะเนี่ย ลูกว่าอะไรนะ พ่อไม่ได้สนใจฟังหนูเลยนะ ไม่มีอะไรหรอกนะ ยีผู้หญิงคนนั้นฝากไว้ก่อนเถอะ จะทำให้เธอได้รู้ว่าหากท้าทายเกียรติของตระกูลกู้แล้วจะต้องมีจุดจบยังไง จะเอ๋เดาสิคะเทเด ว่าหนูเอาอะไรมาให้พ่อนะ ดอกตาลตะวันที่พ่อชอบยังไงล่ะ พ่อคะ พ่อคะ ถึงพ่อจะชอบดอกตาลตะวัน แต่หนูรู้นะว่าสิ่งที่พ่อรักมากที่สุดก็คือลูกสาวแสนสวยคนนี้ <laughs> เอ๊ะ หนูรู้ว่าพ่อกำลังจะบอกว่าเราควรเจียมเนื้อเจียมตัวใช่ไหมคะแต่ พระเจ้าจะเอาทุกอย่างไปจากเราเพราะความอิจฉา แต่พ่อไม่ต้องห่วงนะคะหนูจะไม่ยอมอยู่เฉยๆหรอกนะ หนูจะเอาคืนเป็น2 เท่าเลย พวกมันทุกคนเนี่ยต้องชดใช้ ยินดีด้วยหูจี้ฟูดประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ <laughs> อีกครั้งอาการทรุดใครจะเป็นคนรับผิดชอบ ข่าวตลก คุณต้องการแข็งแรงขึ้นปล่อยวางเรื่องเส้นผมของคุณเถอะเพื่อรับ10,000 หยวนพวกเขาทำอย่างนี้กันทั้งนั้นคอมเมนต์สุดฮอตเรื่องนี้มันทำให้ฉันนึกไปถึงอาคารไม่ได้มาตรฐานของตระกูลเที่ยวที่ถล่มเมื่อหลายปีก่อนเลยได้ยินว่าเขายังนอนเป็นผักอยู่ในโรงพยาบาลสมควรแล้วล่ะ เขาควรจะลงนรกไปซะในเมื่อคนตายเยอะขนาดนั้นกลายเป็นผักไปก็เหมาะสมดีแล้วสมควรแล้วล่ะเขาทำตัวเองสมควรแล้ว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 เฮ้ยคนที่เป็นต้นเหตุใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแถมผู้คนยังชื่นชมเขาด้วย พ่อของเราขยันและซื่อสัตย์มาทั้งชีวิต แต่กลับต้องถูกผู้คนด่าจนไม่เหลืออะไรเลย ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ต่อให้ไม่ใช่เพื่อพ่อก็ต้องเพื่อตัวเอง เราจะได้สามารถมีความสุขในชีวิตได้อีกครั้ง เอ๊ะ ใครมาตอนนี้นะ เข้ามาเลยค่ะ เฉิงชี่ นายมาทำอะไรที่นี่นะ หือ นี่นายตามฉันมาเอาคืนเรื่องนั้นเหรอ ฮู ฟุบ เอ๊ะ เอ๊ะ ตอนที่ทุกคนได้ยินข่าวพวกเขาต่างสาปแช่งพ่อของเรา มีเพียงเฉิงชี่ มีแค่เขาที่ยังเคารพพ่อของเราอยู่ ฉันจะไปหาคนอย่างนายได้จากที่ไหนอีกนะ <laughs> ผู้ชายแสนอบอุ่นของฉัน นี่เราอยู่ต่อหน้าพ่อของเธอนะ รู้แล้วนะ แล้วนายมาที่นี่ทำไมหรอ ก็มาเยี่ยมพ่อของเธอนะสิ นายไปเอาดอกไม้มาจากที่ไหนเนี่ย คนวาดเนี่ยมันจะมากไปแล้วนะ แล้วก็ ฉันมาเพื่อเชิญภรรยาของฉันไปงานเลี้ยงการกุศลด้วยกันนะสิ แล้วก็นะ เพื่อเชิญภรรยาของฉันไปงานเลี้ยงการกุศลด้วยกันนะสิ ฮะ ใครเป็นภรรยาของนายกันยะ เอาละ จะไปไม่ไป ฉันไปก็ได้ แต่งานเลี้ยงแบบเนี้ยน่าเบื่อจะตาย แล้วนายจะให้อะไรฉันตอบแทนล่ะ <laughs> ก็บอกมาสิว่าเธออยากได้อะไร อะไรก็ได้ที่ฉันอยากได้เหรอ งั้น ใช่แล้ว <laughs> ฟู เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่คิดเลยว่าประธานเฉิงจะใส่ซื่อขนาดนี้ เอ้ย ยินดีต้อนรับค่ะ ว้าว นี่นายจะซื้อเสื้อผ้าให้ฉันด้วยเหรอ แล้วไงล่ะ แต่เสื้อผ้าแบรนด์เนี้ยแพงมากเลยนะ ฉันเคยอยากได้ แต่ไปดูป้ายราคาแล้วก็วางกลับคืนทุกทีเลย ปัง เอ๊ะ อีบื้อเอ้ย เอามาให้ผมทั้งหมดเลยครับ ได้ค่ะ นี่มันเจ็บนะ วันก่อนใครบ่นให้ฉันฟังว่าอิจฉาคนอื่นที่ได้ใส่ชุดกูตูล่ะ ฉันไม่ได้อิจฉาเธอสักหน่อย โอเค โอเค ฉันขอให้พวกเขาเอาชุดที่เป็นไซส์ของเธอมาหลายชุดเลยนะ เธอลองใส่ดูก่อนแล้วกันว่าชอบแบบไหน ก็เอาแบบนั้นไปเลย นายพูดว่าหลายชุดเลยเหรอ แล้วฉันเอาไปได้เลยเหรอ นี่มันเหมือนเรื่องเล่าในตำนาน ฉันอยากให้เธอรู้ว่าเศรษฐีปลาทองจะดูแลตัวเอง เสี่ยขา คุณต้องการเมดสาวน้อยที่สามารถกินดื่มและช่วยคุณใช้เงินไหมคะ ไม่ละ แต่ฉันต้องการคุณนายเฉิงนะ